ส่วนของเส้นตรงสองเส้นนาวีก็พูดไปหน่อยนะตัด เส้น ขนานสองเส้นส่วนของเส้นตรงสองเส้นหมายถึงว่าตรงนี้คือสองเส้นนี้เนาะ
อือฮึ
ไปตัดกับเส้นขนานเส้นขนานคาดว่าน่าจะเป็นคู่นี้ที่เป็นลูกศรแบบนี้ใช่ไหม นี่เส้นขนาน ถามว่าดังรูปนี้นะ ถามว่าความสัมพันธ์ตรงนี้เท่ากับเท่าไหร่ ความสัมพันธ์ตรงนี้หมายถึงอะไร กูดาไปถามความสัมพันธ์นะของของเด็กนะปสามเด็กปสามบอกว่าว่าไงรู้ไหมความสัมพันธ์หมายถึงเนี่ย
ฮะ
หมายถึงว่าเขามาอันนั้นกันน่ะ แล้วก็บอกว่าโอ้เด็กน้อยความสัมพันธ์หมายถึง
ฮะ
อันนี้คือความสัมพันธ์ที่เป็นเกี่ยวกับ อะไรนะ เกี่ยวเกี่ยวเกี่ยวกับว่ามันเกี่ยวข้องอะไรไม่ใช่ความสัมพันธ์ทางไอ้ทางนั้นทางเพศตรงนั้นโอ้แล้วก็ว่าเฮ้ยเด็กเนาะ
โคตรทุเรศอ่ะ
นะเอาความสัมพันธ์นี้เท่ากับเท่าไหร่ได้ผลลัพธ์ตรงกับข้อใด หมายว่าต้องหา A หา B แล้วก็มา บวกลบกันนี่นะมาคูณห้าอ้าวทำไงต่อเนี่ย เส้นสองเส้นนี้ขนานกัน ขนานกัน อย่างน้อย มุมแย้งจะเท่ากัน A เนี่ยต้องเท่ากับเท่าไหร่เนี่ย
A เท่ากับสามสามสาม
สามสิบสามใช่ไหมตรงนี้เท่ากับสามสิบสามมันแย้งหน่อยนะ
และตรงนี้เท่ากับสามสิบแปด
อีนี่
เท่ากับสามแปด
ไม่ใช่สามแปด สามแปดต้องเป็นตรงนี้
ก็ลูกชี้ตรงนี้ไง
เออตรงไม่ใช่
ไม่ได้ชี้ตรงนี้บ้าเปล่า
C นะเออสามแปดตรงนี้นะ เพราะว่ามันตัดกับเส้นขนาน
ลบ
นั้น A เราได้แล้ว เอาเขียนไว้
A สามสิบสาม
สาม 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 แล้วก็ C เราก็ไม่ได้แต่
เอ๊ะ B
ข้าง C
B กับ C ก็ต้องเท่ากันดิคุณดาว
ฮะ
B กับ C ก็ต้องเท่ากันดิ
B กับ C B กับ C เท่ากันไหม
ต้องเท่ากัน
อ่ามุมอันนี้คือถ้ายึดเส้นนี้เส้นตัด
แหละ มันเป็นมุมตรงเหมือนกันเหรอ ลบก็ต้องเท่ากันคือร้อยสี่สิบสอง
ถ้าถ้ายึดเส้นนี้เป็นเส้นตัดนะ ถ้าคู่นี้ขนานนะมุมนี้ มุมนี้ เป็นเส้นตัดมุม มุม C ตรงเนี้ยต้องเท่ากับมุมนี้ถูกไหม
ใช่
แต่มุม C เนี่ยบวกกับตรงนี้ ต้องเป็นเท่าไหร่ ห
ร้อยแปดสิบ
นึ่งร้อยแปดสิบเพราะนั้น C เราจะหาได้แล้ว ใช่ไหม
ใช่
C จะหาได้เพราะนั้น C บวกกับสามสิบแปดเนี่ย มันต้องเท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบถูกไหมเพราะว่าเส้นนี้ขนานกัน ถูกไหมเนี่ย
ใช่
วัน C เท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบลบสามสิบแปด C เท่ากับเท่าไหร่
ร้อยสี่สิบสอง
ร้อยสี่สิบสอง ร้อยสี่สิบสองเป๊ะไหมฟึบฟึบร้อยสี่สิบสองอ่ะโอเค
สอง เป๊ะสิ
C ได้แล้ว A ก็ได้แล้ว C ก็ได้แล้วเหลือ B นะ B มันยากตรงไหนอ่ะ
ก็ร้อยสี่สิบสองไง
อ่า
ลบกัน
B
ร้อยสิบสอง
B จะเกี่ยวข้องยังไง
ก็มันเป็นเส้นตรงไงตรงเนี้ยกำหนดแค่อันนี้ก็ลบร้อยแปดสิบ
B เนี่ยใช้เรื่องของอ่าต่อด้านออกไปก็ได้นะ
ก็ใช่ อันนี้ต่อด้านออกไป
อ่ามุมภายนอกเท่ากับสองมุมแต่ตรงนี้เราไม่รู้ตรงนี้อ่าตรงนี้จะรู้ไหมตรงนี้จะรู้ไหม
รู้เรารู้
C C C เราได้ยัง
ได้แล้ว
C เราได้แล้วร้อยสี่สิบสองโอเคแต่ C ก็หาได้จากตรงนี้ก็ได้นะอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่โอเคโง่แล้วแล้วเรา B ล่ะ B คือตรงนี้ A ดูแล A คือสามสิบสาม B เนี่ยคือสามเหลี่ยมรูปนี้ต่อด้านนี้ออกไปเนี่ย B ต้องเกิดจากสามสิบสามบวกตรงนี้ใช่ไหมอ่าแต่ตรงเนี้ยเราหาได้ไหมหาได้ไหม
ยัง ยัง เอ้ยได้แล้วได้แล้ว
แต่ก็แต่ก็หาได้เพราะว่าเพราะว่าตรงนี้มันสามสิบแปดเราก็รู้แล้วเพราะนั้นร้อยแปดสิบร้อยเราหาตรงนี้นะร้อยแปดสิบบวกกับเท่าไหร่อ่าลบลบเท่าไหร่ลบสามสิบสามบวกกับสามสิบแปดเป็นเท่าไหร่เป็นเท่าไหร่สามสามบวกสามแปดเป็นเท่าไหร่
เป็น
เป็น
เจ็ด
เจ็ดสิบเอ็ด
สิบเอ็ด
ถูกไหมอ่าลบเจ็ดสิบเอ็ดจะเป็นตรงนี้ใช่ไหมเจ็ดสิบเอ็ดตรงนี้เท่ากับเท่าไหร่
ก็ ยี่สิบยี่สิบเก้า
ยี่สิบเก้ายี่สิบเก้าไง
หึไม่ไม่ใช่ดิสิบเก้า
ไม่ใช่ ฮะ
เฮ้ยไม่ใช่ดิ ไปแล้วสมอง
ร้อยแปดสิบลบเจ็ดสิบเอ็ดก็เป็นเท่าไหร่สิบลบหนึ่งเหลือเก้า
ร้อยร้อยเก้าร้อยเก้าร้อยเก้า
อันนี้เจ็ดเป็นร้อยเก้าร้อยเก้าร้อยเก้าบางครั้งเราก็มึนๆไม่เป็นไรร้อยเก้าร้อยเก้าทีนี้นี่คือตรงนี้ช่องว่างนี่คือร้อยเก้านี่คือร้อยเก้าเพราะฉะนั้น
สมอง สมอง
B จะเท่ากับร้อยเก้าบวกกับสามสิบสามถูกไหมเพราะเป็นไตรแองเกิลสามเหลี่ยมไงมุมภายนอกเท่ากับมุมในที่ตรงข้ามบวกกันมัน B ได้แล้ว B ก็คือร้อยร้อยเก้าบวกกับสามสิบสามจบแล้วทุกอย่างก็จบแล้วมัน C ก็รู้แล้ว C คือเท่าไหร่เนี่ย C คือร้อยสี่สิบสองจบ
เอ้าก็เท่ากันนี่
ร้อยเก้าบวกกับสามสิบสามก็เป็นเท่าไหร่
สี่สอง
เป็นสองทดหนึ่งเป็นร้อยสี่สิบสอง
หนึ่งสี่
B ก็ร้อยสี่สิบสองเหรอถูกไหม B ก็เป็นร้อยสี่สิบสอง
คุณนา ถ้ามันเท่ากันจริงอ่ะ อันนี้ลบร้อยแปดสิบก็ได้ B เลย
ฮะ
ถ้ามันเท่ากันจริง อันนี้ลบร้อยแปดสิบก็ได้ B เลย
เพราะว่าสองตัวนี้บวกกันกับตรงนี้เท่ากับตรงนี้บวกกัน อืม B B กับ C ต้องเท่ากัน แต่ยึดตรงเนี้ยมุมภายนอกเท่ากับมุมภายในที่อยู่ตรงข้าม
เดียวกัน
ที่อยู่ตรงข้าม
บี กับ ดี มันตรงข้ามกันไหม
ก็เรามีทฤษฎีอันนี้ป่ะ มีเส้นตัดแล้วก็มีมุมภายนอก อ่าอันนี้คือมุมภายในกับมุมภายนอก
เออ เท่ากัน
ที่อยู่ข้างเดียวกันเท่ากันของเส้นตัด
เท่ากัน
อันนี้มันหมายถึงมันเหมือนตัวเดียวกันไหมเนี่ย
ตัวเดียวกัน
ตัวเดียวกันเนี่ย เพราะนั้น C เราก็ไม่ต้องพิสูจน์ก็ได้เนี่ย เราก็ใช้ทฤษฎีนี้บอกเลย คือ คือเส้นนี้มันเส้นตัดเนี่ย ไอ้เส้นเส้นนี้ขนานแล้วก็ลากเส้นนี้ ถูกไหมเนี่ย นี่
คนดา
ก็ลากเส้นนี้อันนี้คือมุมภายนอก
คนดา
อันนี้มุมภายใน อันนี้คือมุมภายนอกที่อยู่ข้างเดียวกัน เพราะ C กับ A ไอ C กับ B ก็ไม่ต้องเป็นจังหาหรอกเนี่ย เสียเวลาหาเนี่ยเห็นไหม แต่มันทำมันมันมันมีสองเส้นนี้มันทำให้เรางงเส้นหนึ่งอ่ะ ถูกไหมถูกไหมโอเคพอได้แล้วก็ตอบแล้วแล้วก็ไปใช้ความสัมพันธ์เอาห้าไปคูณสามสิบสามแล้วก็บวกกับ B ตรงนี้แล้วก็ลบกับ สอง ซี
เป็นร้อยหกสิบห้า
ก่อนเกิดอะไรขึ้น เป็นร้อยร้อยเท่าไหร่
ไม่ อันเนี้ยคูณกันร้อยหกห้าก่อน แล้วก็ เอาร้อยหกสิบห้าไปบวกร้อย
อันนี้มันข้อข้ออะไรเนี่ยข้อสิบเก้าไงถูกร้อยสี่สิบสองเท่ากันเลยนะในเฉลยเขาก็สรุปมุมมุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกันกับกันของเส้นตัดรวมกัน มุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดรวมกันเขาใช้มุมภายในนะเขาเขาดึงมามุมเป็นมุมภายในแต่เราเป็นมุมภายในและภายนอกที่อยู่ข้างเดียวกันมีขนาดเท่ากันแต่รู้สึกว่าในทฤษฎีของป หก อ่ะตรงเนี้ยมันไม่มีมันไปอยู่ชั้นม สาม
ไอ้ไอ้นั่นนะ
อ่ะเออไอ้ที่มุมภายนอกมุมภายในเนี่ยแต่สมมติเราก็เราความจริงเนี่ยความจริงอ่ะอันนี้คือตรงข้ามมาก็ได้นะใช่ไหมมันเท่ากันอยู่แล้วมันตรงข้ามมาปุ๊บมันก็เป็นมุมแย้งเท่ากันแล้วถูกไหมเนี่ยตรงนี้เท่ากันเพราะฉะนั้นเราเราโอ้ยาวยาวเลยวิดีโอยาวเลยจากเนี่ยเนี่ยเนี่ยจะลองดูจากเนี่ยนะตรงนี้ B เนี่ยมันก็เด้งข้ามมานี่ได้ไง
แล้ว
ถูกไหมเนี่ย
ข้ามยาวเท่ากัน
เออ นี่มันตรงข้ามอยู่แล้ว แล้วตรงเนี้ยยึดเส้นคู่นี้นะ ขอขอขอเขียนเลย นี่กับอันนี้ อันนี้ เพราะนั้นเนี้ยก็คือ C เนี่ยจึงแย้งกันนี่ไง ถูกไหมนั้น C แย้งตรงนี้ปั๊บ C กับ B เท่ากัน เราก็ไม่ต้องเสียเวลาพิสูจน์เมื่อกี้ หา B ตรงเนี้ย งงตรงไหนข้อเนี้ย ชัดเจนหมดแล้วเนี่ย
ลูกลูกหามาถูกหมดอะแต่ลูกเหมือนคำนวณผิดมันก็ เกียดคิดแล้วอะ
คือหมายถึงว่าหา A หา B หา C หมดแล้ว
อืม
ใช่ไหม
ถูกด้วย
โอเค ก็อย่าขี้เกียจดิ
<laughs>
ตาย
แหม
สิบนาทีเลยข้อเนี้ย
คำนวณแล้วมัน